เหรอเฮ้ย เฮ้ย ไอ้ตาบอด มึงไม่รู้เหรอว่าที่มายืนตรงหน้ามึงเป็นใคร
เจ้าพี่
ฮะ 10 นิ้วของมึง ทำไมไม่กราบไหว้ ทำความเคารพกูวะ
มึงรู้ไหมเขาเป็นใคร
เอาไปไง
จะแนะนำตัวให้รู้จักบุรุษผู้งามอยู่ตรงหน้าท่าน
อืม
ผู้ชายคนนี้แหละ
ผู้งาม
อย่าทักดิไม่ค่อยได้เล่นนานลืมละ
เอ้า
บุรุษผู้สูงโปร่งขาวจ้วงงามโป้ยขนาดนี้ผู้ชายคนนี้แหละ
แค่ร่างกาย
คือฟ้าขนองจอมขวานแห่งอิงทปัตนคร
เฮ้ย เอ้า
มันยังนิ่งอยู่เลยฝ่าบาท
เอ้า เฮ้ย ไอ้ขอทาน
พะยะค่ะ
ในเมื่อมึงรู้แล้วกูเป็นใคร10 นิ้วมึง2 ตัว ไม่ไหว้เคารพกูวะ
ขอเดชะพะยะค่ะพอดีว่า
ดูสิ
ดวงตาทั้งสองข้างของกระหม่อมฉันน่ะบอดสนิท แล้ว ผู้คนเดินผ่านไปมาก็หลายคนมากๆเลยนะพะยะค่ะกระหม่อมฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะต้องทำยังไง ที่จะไหว้ให้ทั่วถึงกระหม่อมฉันก็เลย จะไหว้เฉพาะบุคคลที่มาให้ทานกระหม่อมฉันนะพะยะค่ะ
โอ้ มันก็พูดถูกนะ ถ้าคนเดินไปเป็นร้อยก็ต้องไหว้100 ครั้ง
เอง
อาจจะไม่ทั่วถึง
ใช่พระเจ้าค่ะ
จึงเลือกเฉพาะคนที่ให้ทานมันถึงจะไหว้
แน่นอน
แต่กูอยากให้มึงไหว้กูฟ้าขนองมึงอยากได้ใช่ไหมเดี๋ยวกูแจกทานให้รับไปสิวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถือสาอะไรเนี่ยฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร
ไม่มีอะไรพี่มดเข้าไปกัดแรงเองใน
ว่ายึกยัก
ถือสาเป็นอะไร
เจ้าพี่
ก็มันไม่ไหว้พี่อ่ะ
เจ้าพี่ทำแบบนี้ทำไมแล้วไหมคะ
ก็แจกทานแล้วนี่ไง
เจ้าพี่ไม่เห็นได้ยังไง ว่าเขาหน้าตาบอดแล้วเจ้าพี่ไปรังแกเขาทำไมเพคะ
ไม่ได้รังแกแต่มันไม่มีสัมมาคารวะ
ขอเดชะ วันนี้เป็นวันเกิดของหม่อมฉันแท้ๆ
สิวสา
หม่อมฉันพยายามจะสร้างบุญแต่เจ้าพี่
เอา
กลับจะสร้างบาปตลอดเวลา เจ้าพี่ฟังให้ดีนะเพคะ ถ้าหากว่าเจ้าพี่ ยังไม่เลิกนิสัยอันธพาลอีกแล้วก็ เจ้าพี่ก็ไม่ต้องมายุ่งกับหม่อมฉันศรีอุสา
สิวสาเดี๋ยวสิวสา สิวสา
ศรีธัญญา
สิวสา
องค์หญิง องค์หญิงอีหวา
ไม่ต้องเรียก
ไอ้บอด พวกมึงทำไมน้องกูต้องเป็นแบบนี้ไอ้บาดซบ ไอ้ เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
เฮ้ยอย่าสู้เลย
ไม่มีอะไรพี่
เอาสิเอาสิเอาสิ
จะเล่นเจ้ากูต้องผ่านกูก่อน
เฮ้ย
เอาสิเดี๋ยวมึงเจอของจริงหรอก
โอ้
มึงฮัดออกมา
ต่อยกูเปล่า
โห
เอาเปล่า
โคตรแน่เลยน้าคนตาบอดต่อยอะ
นี่
ต่อยกูเปล่า
ครับพี่
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
ผมตาบอด
เอาเปล่า
แม่ง
ตัวกูเปล่าเอาเปล่า
ผมสู้พี่ไม่ได้หรอกครับผมตาบอดนะ
ไอ้กูไม่ชอบว่ะแม่งบอดมืดต่อหน้ากูอ่ะ
เอาที่สั่งสอน
กูอยากต่อยกับคนตาบอดอ่ะเอาเปล่า
ผมไม่สู้หรอกครับพี่ผมยังไงผมก็แพ้พี่อยู่ดีอะ
บอดจริงเปล่า
ครับ
ตาบอดแล้วมองเห็นกูไหม
เออ
เอานะต่อยกูเถอะ
ผมตาบอดผมจะมองเห็นได้ยังไงล่ะครับพี่
เอางี้มึงต่อยกับกูกูให้มึงล้านหนึ่งเอาเปล่า
อะไรนะ
ต่อยกูกูให้ล้านหนึ่งเอาเปล่า
มึงต่อยแม่ง
เอาเปล่า
เอ้ย
ต่อยแม่งเลย
สู้วะ
สู้กับมันเดี๋ยวเงินไปใช้กัน
เฮ้ย ล้านหนึ่งมึงไม่เอาอ่ะ แม่งอยากมีเรื่องว่ะ
ไม่โคตร
นอนอย่างนี้กระทืบให้ขี้ไหลเลยนะ
ตาขาว
เอาเด้
ไอ้กระทืบให้ขี้ท่วมหลังตีน
มาเด้ต่อยกูโดนกูให้ล้านหนึ่งเอาเปล่า
เอาไงดีพี่
เอาไง
เอาก็ได้
กูมึงหมดแรงก่อนกูว่า อย่าโดดมากเลย
แค่วอร์มก็เหนื่อยแล้วไอ้เนี่ย
มาเด้มาเด้ เอาเปล่า
ไม่ได้ครับพี่
เอาที่ว่ามึงสู้คนปะวะ ฮะ
ปีมวยมาเด้
อ่ะขอปีหน่อย เอาสิเอามา <laughs> โอ้โถเอ้ยไอ้บอส
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ปะโถ
อยู่นี่อยู่นี่
มึงไม่จะแน่
ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้ยไอ้บอสไอ้บอส
ไม่ได้แดกกูหรอกมาเด้ตามกูมั้ง
ไอ้บอสไอ้บอส ไอ้บอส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  ไอ้บอส
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ไอ้ยิ่งหมายจะไปตั้งเอ้ยไม่ใช่ไอ้เลยลูก
พี่
ให้ทำไงให้มันล็อกได้เหรอ
ผมสู้พี่ไม่ได้จริงๆครับผมตาบอด
เฮ้ยตั้งสติก่อนมึงยืนตรงๆก่อน มึงเข้ายังไงอะ แล้วเก่งกับคนตาบอดซะด้วย
เฮ้ยเมาแล้วเล่นลิเกเหรอ
เฮ้ยบอดจริงวะ
พี่อยู่ไหน
มึงหนีทำไมเฮ้ย มันตาบอด
เฮียรถกูจอดไหน รถอยู่ไหน
เฮ้ย มึงบอดจริงหรือเปล่าวะ เมื่อกี้แม่เพิ่งจะสู้เป็นไรจะสู้กูเหรอ
จริง
ฮะเป็นไร
มาครับมันมาเป็นโรคยักกระตุกด้วยครับ
คือตกเลยเหวี่ยงนี่เป็นลูกหมาเลย
อันนั้นมันกระตุก
อ๋อหัวใจโอ้โหใจเต้นปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาทีนี้แกมีผัวใหม่จริงแล้วทีเนี้ย ชอบมันชอบ เออ ไม่สู้กันดีนะ เฮ้ย ถามอะไรหน่อย กูตบหน้ามึงอะ มึงเจ็บไหม เอา
เฮ้ย เจ็บไม่เจ็บ
กูถามว่าเจ็บไหม
อืม
เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยอะ
<laughs> ไม่เจ็บก็ดี จะได้ไม่มีเรื่อง เฮ้ย แล้วกูตบมึงอะ มึงโกรธกูไหม
ไม่โกรธ
โกรธไหม
ไม่โกรธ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 
กูถามเนี่ย
เป็นเรื่องใหญ่เลยพ่อว่า
ไม่โกรธ
เฮ้ย ไม่โกรธจริงหรือเปล่า แต่กูว่ามึงโกรธกูอะ
รู้ได้ไงว่ามันโกรธ
ก็สายตามันฟ้องอยู่เนี่ย <laughs>
คนจะหาเรื่องคนตาบอดจะหาว่าสายตาฟ้อง
จำไว้นะ พวกมึงเนี่ยไอ้พวกยาจกขอทาน ไอ้พวกหมาขี้เรือนอย่าสะเอะ มาก้ำกายน้องสาวกูศรีอุสามิฉะนั้น มึงกับกูได้เห็นดีกันแน่ไปก่อนไม่ขอทานแล้วเจอกูใหม่ถ้าครั้งหน้าเจอกูอีกมึงเจ็บตัวแน่ ทุย <laughs>
อย่ามีเรื่องเว้ย แต่ไม่ใช่คนตาบอด ไม่เอาแล้วคนตาบอดเบื่อแล้ว แม่งอยากมีเรื่องคนเป็นง่อยว่ะ
ไอ้กูนี่
เอาไปละ
กูนั่งมึงไม่เอาวะ
มาเลยมาเลยมาตัวตัวเลยเอาเปล่า
มา
เจอกันหน้าเซเว่น หน้าเซเว่นเลยตัดเลยเซเว่น
เซเว่นกี่โมงสาขาไหน
นี่ไงข้างหน้าเนี่ยสาขาไซน้อย
เออเอาไปเลย
ตอนลูกค้าเยอะไม่เอา เซเว่นปิดเมื่อไหร่มึงกับกูเจอกัน หลังเซเว่นปิดจะเจอกันเลย
กูแม่ง กูจะไปต่อยกับมันตอนไหนวะเนาะ เซเว่นไม่ค่อยปิด
ฟ้าขนอง มึงต่อยหน้ากู
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่
เฮ้ย
พี่
นี่ไงถึงไม่อยากให้ออกมานี่ไงจะกลับไปบ้านนะพ่อรู้เรื่องเลยเวรเลย
มันได้เหรอพี่เป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์อยู่ดีๆจะเตะก็เตะจะตบก็ตบ
เฮ้ย เอานะกลับบ้านกลับช่องเถอะปล่อยไปทหารก็มีเยอะแยะแล้วเราโดนอะไรเป็นอะไรมา
ฝากไว้ก่อนเลยนะไอ้ฟ้าขนอง ถ้ามีโอกาส กูเอาคืนแน่ แต่ว่า พี่ทาโร่
อะ
สร้อยเส้นนี้องค์หญิงศรีอุสาให้มาเนี่ยพี่ดูสิ มันมีราคามากๆเลยนะ
เออ
แล้วมาไว้ที่เราเราจะเอาไปทำอะไรล่ะพี่ทำหายก็เสียดายแย่เลย
เราก็ไม่ได้เอาไปไหนด้วยเอาไปคืนเขาไหม
ก็ดีเหมือนกันนะเราตามมาไปคืนก่อนแล้วค่อยรีบกลับบ้านนะ
เออไป
ไปรีบตามไป
เชิญ